รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมให้ร่วมลุ้นกันด้วยนะครับอย่าพลาดนะครับคำถามถามว่าผู้ฝากสลากออมสินพิเศษห้าปีงวดใหม่จากธนาคารออมสินมีลุ้นรับรางวัลใหญ่คือรางวัลอะไรครับ ระหว่างข้อหนึ่งรถยนต์ Mercedes-Benz อี สามห้าศูนย์ หรือข้อสองบ้านเดี่ยวครับถ้าทราบคำตอบและด่วนนะครับส่งคำตอบมาได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า MONEYPLUS M O N E Y P L U S MONEYPLUS ติดกันตรงตัวนะครับ คุณผู้ฟังครับ Audi Thailand เพิ่มดีกรีความร้อนแรงให้ตลาดและงาน Motor Expo สองพันสิบแปด เผยโฉม Audi เอ หก Avant ใหม่พร้อมเปิดราคาสุดเซอร์ไพรส์ สี่จุดเก้าเก้าเก้า ล้านบาทมั่นใจความโดดเด่นปราดเปรียวสปอร์ตอัจฉริยะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ครอบครัวยุคใหม่ โดยคุณกฤษณกร เศวตนันท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Audi ประเทศไทยเปิดเผยว่าจะมีการเปิดตัว The New Audi เอ หก Avant อย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ที่ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีโดยรุ่นที่นำเข้ามาจะเป็น Audi เอ หก Avant ห้าสิบห้า ที เอฟ เอส ไอ Quattro S-Line พร้อมข้อเสนอราคาพิเศษสุดคุ้มค่าที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโดยเปิดรับจองยนตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่โชว์รูม Audi ทุกแห่งและที่งาน Motor Expo สองพันสิบแปด นอกจากนี้ยังมีแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีมอบให้กับลูกค้าด้วยแคมเปญรูดแสนบาทได้แสนพอยต์พร้อมกล้อง Leica คิว พี รุ่นใหม่ล่าสุดมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทสำหรับลูกค้าร้อยท่านแรกด้วยทั้งนี้ลูกค้าที่จองรถใหม่ทุกคันจะได้รับการดูแลจาก Audi Protection ด้วยการรับประกันรถใหม่ ห้า ปีหรือระยะทาง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรและการให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Roadside Assistance ทั่วประเทศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน ห้า ปีสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ส่วนงานขายสำนักงานใหญ่ Audi Center Thailand ศูนย์ สอง เจ็ด หก ห้า แปด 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 ศูนย์ สอง เจ็ด หก ห้า แปด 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 หรือติดต่อโชว์รูม Audi New เพชรบุรี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด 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 ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ และโชว์รูม Audi พัทยา ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด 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 สนใจก็เชิญได้เลยครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปพบกับดีกรีความร้อนแรงรับ Motor Expo สองพันสิบแปด นะครับกับแคมเปญรูดแสนบาทได้แสนพอยต์จากทางไมซ์สเตอร์เทคนิคจำกัดหรือว่า Audi ประเทศไทย ผมเชิญ Vice President Sales บริษัทไมซ์สเตอร์เทคนิคจำกัดหรือ Audi ประเทศไทย คุณจิตติศักดิ์ วงษ์ศิริให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณจิตติศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับคุณจิตติศักดิ์ครับ
ครับยินดีครับ
ก่อนอื่นครับอยากให้ช่วยฉายภาพแนวโน้มความคึกคักของตลาดรถหรูในช่วงปลายปีนี้ปลายปีหกสิบเอ็ดเนี่ยจะคึกคักไหมจะคึกคักแค่ไหนครับคุณจิตติศักดิ์ครับ
แน่นอนครับไตรมาสสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วนะครับทุกค่ายก็คงจะต้องเตรียมกลยุทธ์แนวทางทางการตลาดหลายๆอย่างเนี่ยนะครับเพื่อจะทำให้ตัวเองเนี่ยไปถึงเป้าได้นะครับแล้วก็ประกอบกับสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างที่เอื้ออำนวยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาวะทางเศรษฐกิจความพร้อมแล้วก็ความต้องการของลูกค้าที่มีมากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ตลาดรถหรูของเราเนี่ยคึกคักแน่นอนครับ
ครับ อืม ครับซึ่งปกติเนี่ยไตรมาสสี่ปลายปีก็ถือว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ
อ่าแต่ทีนี้ถ้าจะมองให้ลึกลงไปปลายปีนี้ถ้าเทียบกับปลายปีก่อนปลายปีหกสิบเนี่ยปลายปีนี้จะคึกคักกว่าปลายปีก่อนไหมครับเนี่ย
ครับ แน่นอนครับคือกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเรื่องของตัวกระตุ้นตลาดเองไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจเอง Product ที่หลากหลายแล้วก็การได้รับความร่วมมือจากสถาบันการเงินอะไรต่างๆเนี่ยเป็นตัวแปรทั้งหมดเลยที่ทำให้ตลาดรถหรูตอนนี้คึกคักมากแล้วก็สุดท้ายเองเนี่ยทุกค่ายเองก็จะต้องมีเป้าหมายที่จะต้องไปที่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ตลาดรถหรูคึกคักอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ อ่าก็เลยมองว่าปลายปีนี้เนี่ยน่าจะคึกคักมากกว่าปลายปีก่อนด้วยนะครับคุณจิตติศักดิ์
ถูกต้องเลยครับ
งั้นผมถามต่อแล้วกันว่าแล้วเทรนด์ตลาดรถหรูในปีหน้า <laughs> ปีหกสิบสองเนี่ยอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยเทรนด์จะเป็นยังไงจะเน้นรถแนวไหนสีจะเป็นยังไงสมรรถนะแบบไหนน่าจะโดนใจนะครับคนที่เป็นแฟนๆรถหรูขอให้ช่วยฉายภาพเทรนด์ตลาดรถหรูปีหน้าให้เราฟังสักหน่อยได้ไหมครับอ่า
ผมเชื่อว่านะครับทุกค่ายเองได้วางแผนทางการตลาดในปีหน้าไว้หมดแล้วล่ะแต่ว่าผมมีความคิดเห็นว่าในตลาดรถหรูของเราเนี่ยด้วยความที่จะต้องมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะมีอยู่อีกตัวแปรหนึ่งที่จะมาช่วยให้เทรนด์ตลาดรถหรูเนี่ยมันเติบโตมากขึ้นไปก็คือในเรื่องของสินค้าที่จะนำมาเสนอที่สร้างความแตกต่างออกไปก็จะเป็นรถในตระกูลของรถไฟฟ้า
อ่า อืม
ไม่ว่าจะเป็นรถ Plug-in Hybrid เองหรือว่ารถที่เป็น Full อี วี เลยนะครับ
ครับ
ซึ่งแต่ละค่ายเองก็คงวางแผนกันไว้พอสมควรเลยล่ะครับ
เพราะฉะนั้นรถไฟฟ้าทั้ง
ครับ
ฟูลไฟฟ้าโดยตรงหรือว่าจะเป็นไฮบริดเนี่ยน่าจะคึกคักน่าจะเป็นเทรนด์ที่มาชัดขึ้นชัดขึ้นในปีหน้าปีหกสิบสองนะครับ
ครับ ถูกต้องเลยครับ
แล้วสำหรับรถหรูเนี่ยสีที่คาดว่าจะฮอตฮิตมากๆในปีหน้า จะออกโทนสีเป็นสีอะไรครับที่น่าจะโฉบเฉี่ยวมากๆในปีหน้านะครับเนี่ย
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่แต่ละ segment เองนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตพูดถึงแบรนด์ของผมเองก่อนละกันนะครับว่าด้วยความที่เรามีหลายๆ
ครับ ครับ
segment ที่แตกต่างกันออกไป ถ้าอย่างเป็นตัวสปอร์ตเองเนี่ยอย่างเช่น
ครับ
Audi ที ที อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราพวกสีที่เป็นสีฉูดฉาดสีลูกกวาดเนี่ยยังมาแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อ่า
ส่วนที่เป็นรถ เอส ยู วี เนี่ยสี silver หรือว่าสีเข้มๆหน่อยอะไรเงี้ยจะเป็นตัวยืนพื้นในการขายอยู่แล้วนะครับ
เออ ครับ ครับ
ส่วนตัวที่เป็นพรีเมียมเลยเนี่ยก็แน่นอนครับสีเข้มคือสีดำสีเทาดำอะไรเงี้ยยังเป็น flagship อยู่ตลอดเวลาครับผมครับ
อืม ครับ อ่าแต่ละ segment เนี่ยสีที่จะนำเทรนด์แต่ละ segment ก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ คุณจิตติศักดิ์
ใช่ครับผมใช่ครับ
นะแต่ปีหน้าที่จะเห็นก็คือรถไฟฟ้ามาแน่ทั้งไฟฟ้าเต็มตัวแล้วก็ไฮบริดนะครับ
ใช่ครับผม
แล้ว เรื่องของรถไร้คนขับเนี่ยปีหน้าจะชัดขึ้นไหมครับ คุณจิตติศักดิ์
ผมคิดว่าในตลาดเมืองไทยเองเนี่ยณตอนนี้ในส่วนตัวเนี้ย
ครับ
มีเทรนด์หมดนะครับสำหรับทุกแบรนด์เลยผมพูดได้เลยครับเพราะ develop ของแต่ละแบรนด์นี่ทำไว้ต้องเรียกว่าเลิศหรูอลังการกันเลยล่ะครับ
อ่า อ่า ครับ เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับอ่า
ครับ <laughs> ใช่ครับผมครับ
อ่าทีนี้ขอกลับมาดูตัวของ Audi ประเทศไทยกันหน่อยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ
ครับ
เห็นมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ Audi เอ หก Avant นะครับ เมื่อสักยี่สิบ
ครับ
พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ อะไรคือไฮไลท์แล้วก็สมรรถนะที่สำคัญสำคัญจุดเด่นๆของ
ครับ
Audi รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปรุ่นนี้บ้างครับ คุณจิตติศักดิ์ครับ
ครับผมเป็นรถยนต์ Audi เอ หก ตัวใหม่ที่เปิดโฉมเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่เราเรียกว่า Audi Avant ก็คือรถที่เป็น Station Wagon นะครับคือท้ายเป็นท้ายปิดนะครับ
อ่า ครับ
เราเปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทยแล้วก็เลือกตัวที่เป็น Top of the Line เลยมาเปิดก็คือเป็นตัว วี หก
ครับ
เบนซินนะครับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับแรงม้าสูงสุดที่สามร้อยสี่สิบแรงม้าแล้วก็แรงบิดที่ห้าร้อยนิวตันเมตรเกียร์เดินหน้าเจ็ดสปีดครับเครื่องระบบ
อืม
Quattro แน่นอนพระเอกของ Audi อยู่แล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นตัว Top of the Line ของ เอ หก ทั้งหมดเลยที่เรานำเข้ามาเปิดตัวแล้วก็เป็นไฮไลท์ให้กับงาน Motor Expo ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับ พูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกของ The New Audi เอ หก Avant เนี่ยนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยจุดเด่นสำคัญของเขาอยู่ตรงไหนบ้าง หลายท่านยังไม่เคยยนโฉม คุณจิตติศักดิ์ช่วยบรรยายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับอย่างแรกเลยนะครับ Audi เอ หก เนื่องจากเป็นตัวที่เปิดใหม่ Design Language ของ Audi Trend ที่เปิดใหม่ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปเนี่ยจะมี Design Language ที่แตกต่างจาก Design Language เดิม อย่างเช่นกระจังหน้าของ
ครับ
Audi เนี่ยลายของกระจังหน้าก็จะเป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับที่ใหญ่ขึ้น
อ่า ครับ
มีขอบที่กว้างขึ้นนะครับแล้วก็ในการดีไซน์ของความเป็นซีดานหรือ
อืม
Avant เองก็จะใส่ความเป็นสปอร์ตที่มากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ฟังก์ชันในรถในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ infotainment หรือว่าอะไรต่างๆก็จะเป็น friendly กับผู้ขับขี่มากขึ้น
ครับ
ครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปอะครับ
ครับ ทีนี้หลายท่านอาจจะมีโอกาสสัมผัสแล้ว แล้วก็อีกจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่ได้เข้าไปสัมผัสนะครับ เรื่องของ
ครับ
Quattro with Ultra Technology ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งของ
ครับ
Audi รุ่นนี้มันเป็นยังไง คุณจิตติศักดิ์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
อย่างแรกเลยนะครับ ขออนุญาตพูดถึง Quattro ก่อน ซึ่งมันเป็นพระเอกของ Audi เลยดีกว่านะครับ
ครับ
Quattro เองก็คือเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเรานะครับ ที่สร้างชื่อเสียงมานานกว่า ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ
ครับ
ที่บอกว่าเป็น Ultra Technology เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนระบบ
อ่า
transfer จากระบบ สอง ล้อเป็น สี่ ล้อ หรือว่า สี่ ล้อกลับไปเป็น สอง ล้อในพื้นที่ road condition ที่แตกต่างกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยมากขึ้นสนุกมากขึ้น
ครับ อืม
แล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันที่มากขึ้นครับ
ครับ ผมเข้าใจถูกไหมครับว่าระบบนี้เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนที่สามารถเปลี่ยนการขับในโหมด
ครับผม
สี่ ล้อหรือ สอง ล้อ ภายในแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เกาะถนนดีขึ้น และก็ที่สำคัญช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมครับ คุณจิตติศักดิ์
ใช่ครับ
ครับ แล้วด้านขุมพลังอ่ะใน Audi เอ หก Avant ใหม่เนี่ยนะครับ ขุมพลังเนี่ยมันมีพละกำลังมันมีความแรงขนาดไหนครับเนี่ยสำหรับรุ่นนี้ครับเนี่ย
แน่นอนครับ เครื่องยนต์ วี หก สามพัน ของเราเนี่ยผลิตแรงม้าได้สูงสุดถึง สามร้อยสี่สิบ แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อย รอบนะครับ
อืม
ในขณะที่แรงบิดสูงสุดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร
ครับ
นะครับ และเป็นแรงบิดที่เกิดจากรอบต่ำตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆรอบต่อนาทีเท่านั้นเองครับ
ครับ เห็นว่ามีอัตราเร่งที่เร้าใจ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียงแค่ ห้าวินาทีกว่าๆเองเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ห้าวินาที ใช่
คุณจิตติศักดิ์
ถูกต้องใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะอันนี้คือขุมพลังนะครับ แล้วถ้าขยับไปดูภายในห้องโดยสารของ
ครับ
Audi เอ หก Avant ใหม่นี่แหละ เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ Design Language ทั้งภายในและภายนอก ภายในเนี่ยก็คือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจอแสดงข้อมูลหรือว่าระบบ
ครับ
เอ็ม เอ็ม ไอ Navigation อะไรต่างๆเนี่ยจะถูกดีไซน์มาเพื่อให้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น ควบคุมง่ายขึ้น เอื้ออำนวยความสะดวกมากขึ้น
อืม
ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ
ครับนี่คือความ
ครับ ครับ
โอ อาร์ โอ โถงและความสะดวกสบาย และก็ไฮเทคมากๆ ภายในห้องโดยสารของ
ครับผม
Audi เอ หก Avant ใหม่นี่นะครับ
ใช่ครับ
แล้วรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญในบูธของ Audi ในงาน Motor Expo สองพันสิบแปด ระหว่าง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึง สิบ ธันวาคมที่ Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีด้วยหรือเปล่าครับคุณจิตติศักดิ์
ใช่ครับ ตัวนี้แหละครับ จะเป็นตัวไฮไลท์ แล้วก็เป็นพระเอกของงานเลยทีเดียวละครับ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะนำมาเปิดเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่งาน Motor Expo นี้เลยครับ
ครับ นอกจาก Audi เอ หก Avant ที่เปิดตัวใหม่แล้วเนี่ย รุ่นไฮไลท์สำคัญของ Audi ที่น่าสนใจที่น่าติดตามเนี่ย จะมีรุ่นไหนอีกบ้างพอดอกจันให้เราสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ อีกรุ่นหนึ่งที่เราอยากจะพูดเลยว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือ
ครับ
Audi คิว แปด นะครับ เราเปิดตัวไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา เดือนนี้จะเป็นเดือนแรกที่เราส่งมอบให้กับลูกค้าท่านแรก
อืม
หรือลูกค้ากลุ่มแรกที่ทำการจองไว้กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะเอาตัวนี้เนี่ยเข้ามาเป็นตัวเสริมให้เกิดแรงดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาดูที่บูธเรามากขึ้นนะครับ
ครับ
ว่ามันดียังไง มันเท่ยังไง
ครับ
มันหล่อยังไงเนี่ยครับผม
งั้นคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับว่า คิว แปด เนี่ยอะไรคือจุดเด่นสำคัญและก็สมรรถนะของรุ่นนี้รุ่น คิว แปด เนี่ยครับ
คิว แปด เองเนี่ยเป็นรถ เอส ยู วี ตัวใหม่ล่าสุดที่ทาง Audi ได้ผลิตออกมาเลยนะครับ
ครับ
เครื่องยนต์เบนซินนะครับ สามพัน ซีซี
ครับ
เราเรียกตัวนี้ว่า คิว แปด ห้าสิบห้า ที เอฟ เอส ไอ นะครับ
อืม
แรงม้า แรงบิดอะไรเนี่ยเทียบเท่ากับ เอ หก ตัวนี้เลยล่ะครับ ก็คือ สี่ร้อย แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดที่เท่ากันคือ
ครับ
ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่รอบ หนึ่งพันสามร้อย กว่ารอบเท่านั้นเหมือนกันเลยครับ
อืม นะนี่คือจุดเด่นสำคัญของ
ครับ
คิว แปด นะครับ ซึ่งก็จะเริ่มส่งมอบแล้วนะครับ
ใช่ครับผม ครับ
คุณจิตติศักดิ์
ใช่ครับ
นอกจาก คิว แปด แล้วยังมีรุ่นไหนที่เป็นไฮไลท์อีกบ้างไหมครับ
ก็มีอีกรุ่นหนึ่งครับ ก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากตั้งแต่เราเปิดตัวมาเมื่อต้นปีก็คือรุ่น เอ เจ็ด Sportback อะครับ เครื่องยนต์เดียวกันกับเจ้า คิว แปด นี่แหละครับ แล้วก็เป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างมาก
ครับ
แล้วก็จะเป็นรถที่เราเริ่มทยอยส่งแล้วตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ก็ลูกค้าจะได้เห็นมากขึ้นแล้วในบนท้องถนนครับผม
เอ่อ คิว แปด เนี่ยกลุ่มเป้าหมายหลักคือกลุ่มไหนแตกต่างกันมากไหมกับตัว เอ เจ็ด เนี่ยครับ
คิว แปด เองเป็นรถยนต์ segment ที่เป็น เอส ยู วี เป็น Premium เอส ยู วี นะครับ ส่วนเจ้า เอ เจ็ด เองเนี่ยต้องใช้คำว่าเป็น Sport Sedan
ครับ
นะครับ เป็นรถที่เป็นท้ายลาด แฮชแบ็ก นะครับ
อืม
ก็เป็นตัวที่มาเสริมทัพในส่วนของ segment ที่เกิดขึ้นมาใหม่ในตลาดได้ไม่นานนี้เองครับผม
ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็จับกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าคุณภาพคับแก้วทั้งสองรุ่นนี้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ครับคุณจิตติศักดิ์อะไรคือกลยุทธ์ทางการตลาดของทาง Audi ประเทศไทยในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้นะครับ ตกลงจะงัดกลยุทธ์ไหนมาใช้ในตลาดที่คึกคักมากๆในช่วงปลายปีครับเนี่ย
แน่นอนครับ Audi เองเนี่ยเป็นน้องใหม่สำหรับตลาดในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปมีส่วนแชร์ในส่วนของตลาดเองเนี่ยเราก็คงจะต้องค่อยๆคืบคลานเข้าไปนะครับแต่การที่เราจะคืบคลานเข้าไปเนี่ยกลยุทธ์ของเราเองก็คืออย่างแรกเลยต้องสร้างความแตกต่างก่อน
ครับ ครับ อืม
นะครับ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า เมื่อลูกค้าเห็นความแตกต่าง สินค้าที่ดีอยู่แล้ว หรือว่ามีนโยบายมีกลยุทธ์ที่จะจูงใจลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งให้กับลูกค้าล่ะครับ
ครับ นั่นคือกลยุทธ์นะครับ แต่ว่ามีกลยุทธ์แล้วก็น่าจะตามมาด้วยการจัดแคมเปญกระตุ้นการขายปลายปีนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ ก็ที่จะตอบโจทย์อย่างเรื่องของการสร้างความแตกต่างเนี่ย
ครับ
เราได้เปิดโปรแกรมส่งเสริมการขายหรือที่เราเรียกกันว่าแคมเปญเนี่ย ตอนนี้ก็คือว่าจอง Audi ทุกรุ่นวันนี้รับกล้องไลการุ่น คิว พี ฟรีนะครับ
เด
ซึ่งเราจะเป็นเจ้าแรกที่เปิดตัวกล้องไปพร้อมๆกับรถยนต์บนบูธ Motor Expo
ครับทำไมซื้อรถ Audi แล้วถึงแถมกล้องแล้วทำไมถึงต้องเป็นกล้องรุ่นนี้ด้วยล่ะครับคุณจิตติศักดิ์
<laughs> แน่นอนครับ เพราะกล้องรุ่นนี้เป็นกล้องที่เปิดตัวใหม่
อ่า
แล้วก็เป็นรุ่นที่เป็น Limited Edition
ครับ
นะครับ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนที่เป็นเจ้าของ Audi หรืออยากจะเป็นเจ้าของ Audi เนี่ย จะต้องควบคู่ไปกับเจ้ากล้องไลกานี่แน่นอนครับ
อ่าเห็นว่ากล้องตัวหนึ่งไม่ใช่บาทสองบาทเนี่ยตัวเป็นแสนเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ ใช่ครับผม
อ่า
ก็มูลค่าทางการตลาดตอนนี้ที่เขาอนุญาตให้เราพูดได้นะครับ ก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อตัวครับผม
โอ้ ครับนี่คือแคมเปญรูดแสนบาทได้แสนพอยต์พร้อมกล้อง
ครับ
Leica คิว พี รุ่นใหม่ล่าสุดมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับด้วยเงื่อนไขอะไรบ้างแล้วก็มีข้อจำกัดเฉพาะท่านแรกๆที่เข้ามาร่วมในแคมเปญนี้ด้วยหรือเปล่าครับคุณจิตติศักดิ์
ครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเป็น limited จริงๆนะครับแล้วก็ตอบรับการเปิดตัวใหม่ทั้งสินค้าของเราและตัวไลกา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยคัดเลือกกล้องไลกาเนี่ยให้กับลูกค้าร้อยท่านแรกที่จอง
อืม
รถยนต์ Audi และออกรถยนต์ Audi ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยครับ
อ่าสำหรับลูกค้าร้อยท่านแรกเท่านั้นใช่ไหมครับคุณจิตติศักดิ์ครับ
ถูกต้องครับ
นะครับทีนี้สำหรับลูกค้าที่จองรถใหม่ทุกคันจากทาง Audi ประเทศไทยเนี่ยจะได้รับการดูแลแค่ไหนยังไงบ้างครับคุณจิตติศักดิ์
ครับ รถใหม่ที่ออกจากศูนย์ Audi ทุกคันเนี่ย เรามีโปรแกรม Warranty ให้ติดตัวรถอยู่แล้วนะครับ
ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลหรือระยะเวลา ห้า ปี ติดตัวรถใหม่ทุกคัน
ครับนี่คือ Audi Protection ด้วยการรับประกันรถใหม่ ห้า ปีหรือระยะทาง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ
ครับ
แล้วมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีกด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
บริการช่วยเหลือฉุกเฉินเรามีติดตัวรถทุกคันที่ออกจากศูนย์อยู่แล้วนะครับ เป็นบริการ
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เหมือนกับ compliment ให้กับลูกค้ารถใหม่ทุกท่าน
ครับก็จะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
ครับ
Roadside Assistance ทั่วประเทศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน ห้า ปีด้วยใช่ไหมครับ
ห้าปีเหมือนกัน ถูกต้องครับ
อ่าแล้วสำหรับแคมเปญนี้รูดแสนบาทได้แสนพอยต์เนี่ยมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมไหมแล้วระยะเวลาโปรโมชั่นเนี่ยจะถึงแค่ไหนครับเนี่ย
ระยะเวลาโปรโมชั่นก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเลยนะครับ
ครับ
รูดแสนบาทแสนพอยต์ก็คือเมื่อทำการจอง Audi นะครับ เราอยากให้ลูกค้าใช้ บัตรเพื่อที่จะรูดเงินจองไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ ก็เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้ earn point มากขึ้น
อืม
ถึงประมาณ สี่สิบ เท่าตัวโดยเฉลี่ยนะครับ กันนี้ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ว่าใช้บัตรของธนาคารไหน
ครับ
เราก็เหมือนกับเป็นการ convince ให้ลูกค้าใช้บัตรเพื่อที่จะไป earn point กับธนาคารนั้นๆนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะมีกล้องไลกาแถมให้กับลูกค้าที่ออกรถยนต์
ครับ
Audi ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ด้วยเหมือนกันครับผม
บัตรที่ร่วมแคมเปญนี้เนี่ยลองยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับว่าร่วมกับค่ายไหนบ้างครับเนี่ย
ได้ครับ ก็มีธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคาร ยู โอ บี ธนาคารกรุงศรีธนาคารกรุงไทย
ครับ อ่า
นะครับ
นี่คือธนาคารนะครับที่เข้าร่วมนะครับในแคมเปญนี้ด้วยนะครับเอาละครับถ้าสนใจรถยนต์
ใช่ครับ ครับ ครับ
Audi สนใจแคมเปญรูดแสนบาทได้แสนพอยต์หรือสนใจเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆนะครับในแคมเปญทั้งที่
ครับ
Motor Expo สองพันสิบแปด นี้หรือที่โชว์รูมของ Audi เนี่ยเราจะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่านทางช่องทางไหนยังไงบ้างครับคุณจิตติศักดิ์ครับ
ครับ ครับ แน่นอนครับที่โชว์รูมของเราเลยนะครับ แล้วก็ที่เบอร์โทรที่สำนักงานใหญ่ของเราก็ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก ห้า แปด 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 นะครับ
อืม
หรือโชว์รูมถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด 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 นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่โชว์รูมพัทยานะครับ
ครับ
ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด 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 ครับผม
นะนะครับทวนนะครับถ้าเป็นที่สำนักงานใหญ่ Audi Center Thailand ศูนย์ สอง เจ็ด หก ห้า แปด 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 นะครับถ้าเป็น Audi ที่เพชรบุรีตัดใหม่ก็ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด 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 ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์หรือที่โชว์รูม
ครับ
Audi พัทยา ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด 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 นะครับและเห็นว่าที่ภูเก็ตก็กำลังจะมีโชว์รูมของ
ครับ
Audi ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ในเร็ววันนี้แล้วครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสนใจก็ติดต่อผ่านทางช่องทางเหล่านี้ได้เลยนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับคุณจิตติศักดิ์ครับ
ครับ ได้ครับ คุณยุทธนาครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณจิตติศักดิ์ วงษ์ศิริ Vice President Sales บริษัทไมซ์สเตอร์เทคนิคจำกัดหรือว่า Audi ประเทศไทยมาคุยกับเรานะครับถึงประเด็น Audi Thailand เพิ่มดีกรีความร้อนแรงรับ Motor Expo สองพันสิบแปด กับแคมเปญรูดแสนบาทได้แสนพอยต์มีมาฝากกันในวันนี้แหละครับ เวลาหมดแล้วครับคุณผู้ฟังครับผมยุทธนากระบวนแสงและทีมงานทุกคนลาไปก่อนแล้วจะกลับมาใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ MoneyShot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน